สวัสดีค่ะพ่อวุฒิ
ครับ
ค่ะสวัสดี FC ช่องเขยอีสานใต้ที่เคารพรักทุกท่านค่ะวันนี้คำแก้วก็มาตามต่อแนวทางเลขวิ่งเลขสูตรคำนวณของพ่อวุฒิค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขพ่อวุฒิให้ก็คือแม่นมากๆค่ะพ่อให้วิ่ง9บน แล้วข้างบนก็ออก29ก็ถือว่าเลขวิ่งพ่อเข้าอีกแล้ว ข้างบนพ่อให้วิ่ง3กับ9เนาะมา 29 เกือบมาทั้ง2ตัวแล้วเนาะค่ะพ่อให้วิ่งเลข3กับเลข9จับคู่ให้รู้สึกว่าจะ39เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มา29ค่ะก็ถือว่าเลขพ่อแม่นมากๆค่ะเข้า9ตรงๆเต็มๆเลยเนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ16 กุมภาพันธ์69เราก็จะมาตามเลขวิ่งเลขสูตรคำนวณของพ่อใหม่เนาะค่ะว่างวดนี้พ่อจะได้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างงวดนี้ก็มาช้าหน่อยค่ะพ่อคำแก้วก็ติดภารกิจหลายที่เนาะมีคนถามหาเลขวิ่งพ่อวุฒิมาหลายคนมากสำหรับคอเลขวิ่งก็รอกันอยู่เนาะ ค่ะคุณพ่อทำไว้หรือยังคะ
เฮ็ดไว้แล้ว
เฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อเขียนให้เลยค่ะว่า
ครับ ครับ
ที่ใดตัวใดแน่ งวดนี้จะให้แบบไหนคะพ่อคือเก่า
ให้คือเก่าล่ะ
ค่ะ เลขวิ่งพ่อวุฒิจะไม่เยอะค่ะจะให้แค่ เต็มที่ก็2ตัวค่ะแล้วก็จับคู่ให้อีก ตัวละหาง เดี๋ยวรอชมเลขวิ่งค่ะคุณพ่อเขียนให้ สดๆตรงนี้เลย ค่ะ ได้หรือยังคะพ่อ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้พ่ออธิบายให้ FC ฟังเลยค่ะ
ครับงวดนี้วิ่งบนพอมาหก
อืม
พอมาหกพอขีดเส้นให้หกหกกับห้าละหาตัวรอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าพอมาหก พอจับคู่ให้62กับ 52วิ่งล่างกะ9กับ7พอมาเก้า
ค่ะ อืม
พอก็เลยจับคู่ให้90กับ70 เท่านี้ล่ะ
ค่ะ โอ้ก็คือง่ายๆเลยเนาะ
อย่างละสอง ครับ
ค่ะ คุณพ่อเน้นให้เลยด้วย
ครับ
วงให้เรียบร้อยเนาะ
แม่น
ค่ะ สามตัวไม่มีหรอคะพ่องวดนี้
สามตัวกะ เพราะว่าสอง นี่ละสามตัวเพราะว่าดีบ่ดีมันสิมานำกันเลยหกกับห้างวดนี้เพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวพ่อเขียนให้เลยค่ะ เผื่อท่านผู้ชมชอบ
ครับ สามตัวพอให้256
256 โอ้ตัวเลขสวยงามเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับ
วิ่งบนอ่ะ คุณพ่อให้6กับ5 เด่นคือ6พ่อจะขีดเส้นใต้ให้เลยคือเลข6เนาะ
ครับ ครับ
เด่น6 5คือตัวรอง พ่อให้62แล้วก็52วงกลมให้ที่62เนาะ
ครับ
เลข3ตัวคือ256 62นี้รู้สึกว่าจะตรงกับเลขฝันพ่อด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ พ่อก็ฝัน62เหมือนกัน
ครับ
ก็ขอให้ออกอีกเนาะ งวดที่แล้วพ่อก็แม่นบนเหมือนกันค่ะ
ครับ
มาที่เลขวิ่งล่างเนาะค่ะ วิ่งล่างพ่อให้9กับ7 9คือตัวเด่น พ่อขีดเส้นใต้ไว้
ครับ
แล้ว7คือตัวรอง
ครับ
ค่ะ เด่นของพ่อก็คือ90วงไว้เลยค่ะ แล้วก็70
ครับอย่างละหางพอ
ค่ะ ค่ะ พ่อคิดว่าเลขนี้งวดนี้จะมี0อีกเหรอคะพ่อ
เพราะว่าน่าสิมี
น่าจะมี
คิดว่า
ค่ะ แต่0จะมากับ9แล้วก็มากับ7เนาะที่คุณพ่อจับให้ค่ะ
ครับ
ก็มีประมาณนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่งบน้อยก็สามารถวิ่งบน5กับ6วิ่งล่าง9กับ7
ครับ
หรือถ้าไม่ชอบเลขวิ่ง ชอบเลขจับคู่งบน้อยจริงๆก็เล่นข้างบนไปเลยค่ะ62 62 26กลับด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็ข้างล่างก็เล่น9009อย่างนี้ก็เลยก็ได้ เพราะคุณพ่อวงให้แล้วก็คือวัดดวงไปเลยค่ะผิดถูกเนาะค่ะ
ครับ
หรือถ้าชอบเลขวิ่งตัวเดียวก็เอาไปจับกับเลขที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้
ครับ
คุณพ่อก็ขีดเส้นใต้ให้แล้วก็คือข้างบน6ข้างล่าง 9เพราะฉะนั้นดีไม่ดีอาจจะต้องกลับ6กับ9ด้วยนะ
ครับ
แต่ข้างบนนะ6 2 9 2มันออกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าที่พ่อให้ล่าง90ท่านผู้ชมอาจจะลองเล่น60ดูด้วยก็ได้เพราะเลขพ่อมันมีหลายงวดเนาะ
ครับ ครับ
ที่กลับ6กับ9ค่ะ ก็
ก็เลขมันก็บ่หลายหาง
ค่ะไม่หลายหา
ครับ ถ้าสิซื้อ ซื้อบนล่างก็ยังได้เลย
ใช่ค่ะ62ก็ซื้อล่างด้วยเนาะค่ะถ้าชอบ62ก็ซื้อล่าง
ครับ ครับ ครับ
หรือจะเอา52บนล่างด้วยก็ได้เพราะว่าคุณพ่อก็บอกว่า รอง5แต่ไม่แน่ไอตัวที่คุณพ่อเคย ขีดให้ว่าเด่นเนาะ
ครับ
ก็ไม่ออกตัวรองก็มีในบางงวดค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองดูทั้งสองแบบเนาะอันนี้ก็แคปหน้าจอเก็บไว้ค่ะเลขวิ่งเลขสูตรคำนวณของพ่อวุฒิงวด16
แม่นครับ
กุมภาพันธ์69ค่ะตัวเลขแต่ละงวดก็ออกมา ไม่ห่างกันนะพ่อ
ครับ
งวดก่อนนู้น
ครับ
972มางวดนี้629
ครับ
เปลี่ยนไปแค่ตัวเดียวเนาะค่ะตัวเลขก็ใกล้เคียงกันเลขวิ่งของพ่ออ้อยเลขฝันของพ่องวดที่ผ่านมาก็เกือบแตก3ตัวให้624มันออก
ครับ ครับ
629ค่ะแต่ก็เข้า29อยู่เนาะค่ะ
ครับ
ไอ้ที่พ่อฝันเห็นเลขในไอ้ เนื้อก้อนเนื้อเนาะ
ครับ
ในลูกนิมิตค่ะแล้วเลขไอ้183ของพ่อเนาะ ตอนแรกหนูก็ลุ้นนะไอ้8338เนาะมันมา 48เนาะ
<chuckles> ครับ
หนูก็เล่นอยู่ค่ะเลข3883เพราะว่าเห็นฝันตรงกันหลายคนบัดเอ้ยออกเป็น48ไปได้เนาะค่ะก็เสียดายมากๆงวดที่ผ่านมาหนูก็ว่าจะออก83จริงไหมเพราะว่า
ครับ
คุณยายหนุ่มก็ฝัน183เนาะแล้วพ่อก็บอกว่าไอเอาอะไรนะโยนก้อนเนื้อเข้าไปในบ้านอีกค่ะกิ้งเข้าไปในบ้านอีกก็เลยมั่นใจ38มากๆแล้วก็มีหลายคนที่ฝันเกี่ยว
ครับ
ก็พลาดไปไม่เป็นไรค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะพองวดนี้ได้ซื้อลอตเตอรี่บ้างไหมคะแต่ละงวด
ครับ ก็ซื้ออยู่ แต่งวดที่ผ่านมานี่พ่อบ่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้
ครับ งวด
อเป็นบางงวดเนาะ
ครับ งวดนี้พ่อสิซื้ออยู่
ค่ะพ่อจะชื่อเลขฝันหรืออ๋อเลขฝันก็ตรงกับเลขคำนวณพอดีเนาะ
ครับ พ่อสิซื้อ6226นี่ล่ะ
อ๋อพ่อจะซื้อ6226ถ้าใครอยากตามคุณพ่อก็ลองดูได้ค่ะเพราะว่าคุณพ่อให้เลขวิ่งก็คือ62บนแล้วคุณพ่อก็ให้เลขฝัน62เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่งวดที่ผ่านมา29งวดนี้อาจจะเป็น6226ก็ได้เนาะ
แม่น ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ฝากพิจารณาไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากนะพ่อ
ครับฮ้อนสองมื้อล่ะ
<laughs> พ่อก็เพิ่งมาจากหยอดน้ำกรดเนาะ
<chuckles> แม่น
ค่ะก็ร้อนมากๆค่ะบางทีแบบ ปวดร้อนจนปวดหัวเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยเนาะอากาศร้อนๆอาจจะเป็นแบบ ลมร้อนอะไรได้อาจจะเป็นสโตรกอะไรได้ก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อวุฒิมากๆนะคะที่มาแบ่งปันแนวทางัเลขวิ่งเลขคำนวณเนาะ
คร บ ครับ
เดี๋ยวก็รอพบกันใหม่คลิปหน้ารอความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ